สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน สบายดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะ ทางช่องของเฮาเนาะ ช่องของ Nokpednam เนาะค่ะ ก็มีโอกาสได้มา เที่ยวมารีแลกซ์กับถนนหนทางเส้นนี้ของเมืองไทยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งถนนหนทางเส้นนี้นี่ เพิ่งจะแล้วเสร็จไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนาะค่ะ สำหรับเส้นสามศูนย์สี่เนาะค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะ เฮาเริ่มจากปักธงชัยเนาะแล้วเฮากะ สิไปลง วังน้ำเขียวแล้วก็ กิโลเมตรเจ็ดสิบเก้าเนาะค่ะเนาะคือเฮาสิไป ไปสิ้นสุดอยู่ช่วงนั้นเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ ช่วงนี้เนาะค่ะเฮากะ มาถึงแถว วังน้ำเขียวแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับช่วงนี้นะสิอยู่ในช่วงของ วังน้ำเขียวเนาะค่ะสำหรับถนนเส้นนี้ มาเบิ่งความสวยงามของถนนหนทาง เมืองไทยของเฮาอีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะค่ะว่าเฮาเริ่มต้นจากปักธงชัยเนาะแล้วเฮากะ สิมาวังน้ำเขียวแล้วก็ไปกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเก้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ ถนนหนทางเส้นนี้นะเป็นหกเลนแล้วเด้อค่ะซึ่งเมื่อก่อนนี่ก็มีอยู่แค่ สี่เลนเนาะค่ะเนาะ ถ้าจำบ่ผิดนะ แต่ว่าตอนนี้นี่ขยายเป็นหกเลนไปแล้วเนาะค่ะ บางช่วงนะคะบางช่วงที่มีมีพักรถมีหยังแหน่นี่ก็สิเป็นแปดเลนคือกันเด้อค่ะสำหรับถนนเส้นนี้เนาะ เส้นสามศูนย์สี่เนาะค่ะ เบิ่งความสวยงามของถนนหนทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง กะ สิแล่นไปตามไหล่เขาแบบนี้ล่ะ สำหรับถนนเส้นนี้เนาะค่ะเนาะกะสิมีแต่ภูเขาเนาะค่ะ กะ สวยงามไม่แพ้ที่ไหนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับถนนเส้นนี้เนาะค่ะ ขยายถนนออกมานี่ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับถนนเส้นนี้เนาะ นี่เนาะเฮาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะเป็นคลิปที่สั้นๆเนาะค่ะบ่ได้ยาวมากเนาะ เพราะว่า สิตัดให้เบิ่งเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็อย่างที่บอกเนาะเฮาเริ่มต้นจากไอ้ปักธงชัยเนาะค่ะ เฮาก็สิไปสิ้นสุดอยู่ที่กิโลเมตรที่เจ็ดสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ ซึ่งระหว่างทางนี้เฮาก็ สิผ่านวังน้ำเขียวเนาะค่ะเนาะ เบิ่งความสวยงามเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับถนนหนทางเส้นนี้นะเพิ่นสิมีการเจาะอุโมงค์นำเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเจาะอุโมงค์นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เบิ่ง เบิ่งความสวยงามของถนนเนาะค่ะเนาะ ซึ่งการขยายหลายๆเลนนี่ก็ให้ความสะดวกสบาย กับคนใช้รถใช้ถนนเนาะค่ะเนาะก็คือ มันสิแล่นได้คล่องตัวขึ้นเนาะค่ะ สำหรับการขยายถนนหนทางเนาะค่ะ เป็นอีกเส้นหนึ่งที่อยู่ในเมืองไทยเนาะค่ะที่สวยงามเนาะค่ะเนาะสำหรับถนนหนทางเส้นนี้นะซึ่งบ่ได้ห่างไกลจากกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ สองฝั่งทางนี่สิเต็มไปด้วยภูเขาเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมีรีสอร์ทหลายหลายเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งขวามือก็สิมีร้านกาแฟเนาะค่ะเนาะก็สิมีรีสอร์ทเนาะ ซึ่งให้เห็นเป็นระยะระยะอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าความสวยงามของถนนนี่ก็คือช่วงจังหวะตีโค้งจังหวะ จังหวะที่ว่าไล่ไปตามเขาน่ะเนาะค่ะเนาะที่ว่าเราแล่นรถไปตามเขาน่ะ ก็ ก็ให้ความสวยงามแล้วก็โดดเด่นอีกอีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะสำหรับถนน ของเมืองไทยเนาะค่ะ สองฝั่งทางนี่ก็สิเต็มไปด้วยภูเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมี หมู่บ้านประปรายเนาะค่ะเนาะก็สิมีบ้านทรงสวยๆงามๆให้เห็นนะทรงแปลกๆตาก็มีเนาะค่ะสำหรับไอ้พ่อแม่พี่น้องของเราที่เพิ่นมี ที่ดินอยู่แถวนี้แล้วเพิ่นก็มาสร้างบ้าน อยู่ตามหุบเขานี่เนาะเพิ่นก็ สิมีแนวความคิดแปลกๆมีไอเดียดีๆ เฮ็ดรูปแบบบ้านแปลกๆให้มี มีหลายรูปแบบคือกันเนาะค่ะสำหรับสองฝั่งทางนี้เนาะ เป็นถนนที่สวยงามมากๆเลยเด้อค่ะสำหรับไอ้ถนนหนทางเส้นนี้เนาะค่ะ ซึ่ง Nokpednam เองนี่ก็ มีโอกาสได้มา มาเส้นนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยได้ถ่ายคลิปถนนหนทางเส้นนี้ให้ทุกๆคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าที่นี่ประเทศไทยเนาะค่ะเนาะก็มีถนนสวยๆงามๆให้เราเบิ่งคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็อย่างที่ผ่านๆมาอย่างที่บอกเนาะค่ะว่าบ่ห่างไกลจากกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ เป็น ที่อยู่ในช่วงของอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะที่เราแล่นอยู่นี่เนาะ นี่เนาะ สวยงามมากๆเลยเด้อค่ะสำหรับไอ้ถนนเส้นนี้น่ะ แนมไปทางใดก็มีแต่ภูเขาเนาะค่ะเนาะ แนมไปข้างหน้ากับภูเขา แนมไปข้างหลังกับภูเขาเนาะค่ะ เพิ่นขยายถนนออกอย่างกว้างเลยเด้อค่ะเด้อ หกเลนพู้นเนาะ สะดวกสบายในการแล่นมากเลย สำหรับการใช้รถใช้ถนนเส้นนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะ Nokpednam เองก็ได้พาทุกๆคนมาเบิงถนนหนทางเมืองไทยอีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เส้นสามศูนย์สี่เนาะ เฮาเริ่มต้นจากปากธงชัย เฮากะสิมาอำเภอวังน้ำเขียว แล้วก็สิไปกิโลเมตรเจ็ดสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งความสวยงามของถนนหนทางเส้นนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเฮากะเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับถนนหนทางเส้นนี้เนาะ เฮาสิไปสิ้นสุดอยู่ที่กิโลเมตรเจ็ดสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะนี่นะตอนนี้เฮากะเลยกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเก้ามาแล้วเนาะค่ะนี่ ที่เฮาเห็นอยู่นี่คือเฮา เฮาเลยกิโลเมตรเจ็ดสิบเก้ามา มาหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ Nokpednam เองก็พาทุกๆคนมาเบิ่งถนนหนทางเส้นสามศูนย์สี่เนาะค่ะ เริ่มจากปากธงชัยมาฮอดกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ